อ่ะอันนี้ก็
วันนี้เป็นโอกาสดีครับอาจารย์แขกก็จะมาพูดถึงฮวงจุ้ย
อ่า อ่าไม่ใช่ฮวงจุ้ยโงเห้งอ่า
เอ้ยโหงวเฮ้งโหงวเฮ้งว่า อาจารย์จะสอนวิธีดูใบหูนะครับที่เมื่อกี้เราพูดในรายการไว้
ใบหูที่ ที่เราพูดในรายการ
ครับผม
เผาสมาชิกในร้านเลย
อ่าใช่อันนี้คือน้อง
อ่าเพราะว่า วันเนี้ยวันที่อัดรายการพอดีเราเดินเข้ามา
ครับ อ่าเจอ
แล้วเราเห็นโหงวเฮ้งบนหน้าอ่าเจ้าแบงค์เนี่ย
อ่า อ่า
ชัดมาก
ครับ
ชัดขนาดไหนเนี่ยเราจะมาอธิบายเรื่องการแยก สีผิวบนหน้า
อ่า
โดยกฎห้าธาตุ
ครับ
คือคนเราเนี่ย ถ้าเราเป็นสินแส นอกจากดูฮวงจุ้ยแล้วเนี่ย เราควรจะต้องดูโหงวเฮ้งได้
อืม
เพราะโหงวเฮ้งบนหน้ามันก็ฟ้องถึงสภาวะความเป็นอยู่ในบ้าน
ครับ
ชัดเจนเหมือนกัน เหมือนเจ้าแบงค์เนี่ยวันนี้ที่เรามาเห็นปุ๊บเราเห็นความเปลี่ยนแปลงบนใบหน้าที่ชัดเจนจุดหนึ่ง
ใช่
ก็คือนี่ให้หันข้าง
หันข้าง
เนี่ยเราจะเห็นว่าแกนหู
แกนหู
นี่นะแกนหูในเนี่ยของเจ้าแบงค์เนี่ย ถ้าเทียบกับแก้มบริเวณนี้ แก้มบริเวณตรงนี้นะตรงนี้ที่ชี้ดูดิตรงนี้ เทียบกับแกนหูแกนหูเจ้าแบงค์เนี่ยขาวมาก
ขาวกว่า
อ่าแกนหูขาวกว่าแก้ม
แกนหูขาวกว่าแก้ม
อ่า วิธีการเทียบสีแก้มก็คือเอาสีแก้มกับสีปลายจมูกจะสีเดียวกัน
อ๋อแก้มกับปลายจมูกสีเดียวกันใช่อาจารย์
เห็นไหม แก้มกับปลายจมูกเจ้าแบงค์เนี่ยจะสีเดียวกัน
ครับผม
เพราะฉะนั้น เหตุผลทำไมเราถึงต้องดูปลายจมูกด้วยเพราะเวลาสภาวะคนเราอายหน้าจะแดงแต่จมูกไม่แดง
อืมแต่ปลายจมูกไม่แดง
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะดูก็คือดูสีแก้มกับปลายจมูก
ครับ
มาเทียบกับแกนสีแกนหู
ครับ
อันนี้นี่พ้องว่าในสภาวะภายในคือไตทำงานดีมาก
ไตทำงานดี
อ่าไตทำงานไตทำงานดีแล้วก็แกนกลางสมองฟากซ้าย
อืม
ที่ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องความสุขที่คนปัจจุบันเรียก สารอะไรอะดรีนาลีนอ่าสูบฉีด
อะดรีนาลีนใช่ครับ ครับ
เกิดกับสภาวะคนที่มีความรัก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าแกนหูขาวกว่าหน้า
บ่งบอกอะไรอาจารย์
บ่งบอกว่าตอนนี้ความรักดี
ความรักดี
อ่าความรักเจ้าแบงค์นี่ดีแต่ที่ชัดเจนยิ่งกว่านั้นคือติ่งหู
อ่าความรักดี มีต่ออีกอ่าติ่งหู
อ่าติ่งหูนี่หันข้างหน่อยเนี่ยติ่งหูนี่
ครับ
กับการแกนกลางหูนี่ขาวเท่ากัน
อ่า
อ่าติ่งหูกับแกนกลางหูขาวเท่ากันนี่ มันฟ้องว่ามันไม่ได้มีความรักเดียว
อ่า
อ่าก็คือมันมีตัวเลือกเข้ามาในตอนนี้ ก็คือสมองเนี่ยสูบฉีดแยก
จริงๆแบงค์เขาไม่อยากออกรายการครับผมถ้ากิ๊กเขาเห็นแล้วทำไงเนี่ย
ไม่รู้นี่นี่คือผู้ได้ฟังให้ให้คนไปเทียบโหงวเฮ้งดู
ครับ
ก็คือเราจะเห็นชัดเลยว่าติ่งหูนี่ขาวกว่าแก้ม
ครับ ครับ
และที่เจ๋งกว่านั้นหันข้างต่อ ปลายติ่งหูนี่
ครับ
ขาวเหมือนกันเป็นสามจุดเห็นไหม
อืม
อ่าขาวกว่าแก้ม
คือ
ก็คือตอนนี้ใช่
สามคนเลยโอ้โหหนักเลย
เจ้าแบงค์นี่มีตัวเลือกถึงสามคน
ครับ
อ่านั่นแหละ
อาจารย์อาจารย์ผมขอความรู้นิดนึงอย่างเมื่อก่อนหน้าก่อนหน้าที่อาจารย์ดูแบงค์อาจารย์เคยดูผมครั้งหนึ่งที่อาจารย์บอกดูตรงหน้าผากที่อาจารย์บอกวันนี้เล่นการพนันเถอะถูกเลยถูกหวยแน่แล้วมันถูกจริง
อ๋อคนเราเนี่ย คนเราเนี่ยถ้าวันนั้นนะพอดีเจ้าก๊อฟชัดเจนในเรื่องถูกหวย
ครับ
พอเห็นโหงวเฮ้งบนหน้าจะก็เฮ้ย ดวงดีกำลังมีโชค
ใช่แล้วก็ถูกจริง
จากการเสี่ยงโชควิธีการจะดูว่าคนจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคไว้ให้ดูที่ตัวที
ตัวที
ก็คือสันนี่ทั้งสันเลยแล้วก็สันนี่
อ่าเป็นยังไงอาจารย์
ที่เป็นตัวที
มันจะเป็นยังไงอาจารย์
ถ้ามีจุดแดงขึ้น
ขึ้นตรงไหนอาจารย์ตัวไหนก็ได้ตรงตัวที
นี่นี่เลยบริเวณตัวทีนี่
อ๋อ
ถ้ามีจุดแดงขึ้นตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้อย่างเงี้ยอาจารย์ อืม
อ่าก็คือกำลังจะเป็นกำลังจะได้รับโชคมากน้อยอยู่ที่การขึ้น
อ
บริเวณที่ขึ้น
ืมอืม
รายละเอียดจะมีอีกแต่ถ้ามีขึ้นมาก็คือ มีโชคแน่นอน
คือตัวทีเนี่ยสังเกตง่ายๆเอาอ๋อ
อ่ามีโชคแน่นอนยังไงแบงค์ยืนเงียบกิ๊บ
ครับ
กำลัง
<laughs>
ไว้อะไรต่อการจากไป
อะไรชีวิตตัวเอง
อ่าผมถามถามถามนิดนึงว่าตอนนี้ครบสามคนจริงไหมตอนเนี้ยความรักอ่ะ
อ๋อ
น่าจะใกล้แล้วมั้ง
อ่าเห็นไหมน่าจะใกล้แล้วมั้ง
<laughs>
อันนี้เผาแบงค์มาที่เรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
สลับเผาก๊อฟมั่ง <laughs> เนี่ยเผาก๊อฟมั่ง เราดูเราดูก๊อฟเนี่ยเห็นชัดเทียบที่ปลายจมูกก่อน
ครับ
อ่าปลายจมูกก๊อฟกับบริเวณแก้ม เทียบกับก้านหูหันข้าง ก้านหูก๊อฟไม่กะก็เหมือนกะเป็นจุดๆเห็นไหม
ครับ
จะมีเป็นจุดๆซูมเห็นชัดไหม อ่าเห็นไหมว่ามันเป็นจุดๆแล้วก็เป็นเหมือนกะขึ้นมา เห็นไหมนัดเห็นไหม อ่าอันนี้นี่ สภาวะช่วงนี้นี่ความรักรุ่มรุ่มดอนดอน ก็คือมีปากมีเสียงกัน อยู่เสมอ
อืม
ก็คือเกิดมาจากที่ตรงนี้มันฟ้องขึ้นมาสภาวะภายในก็คือไตส่งผลเข้าหา แกนกลางสมองซีกซ้ายเดี๋ยวหลั่งอะดรีนาลีนเดี๋ยวหลั่งสารความทุกข์
อืม
เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์
เป๊ะเลยอาจารย์
มันก็เลยฟ้องขึ้นมาที่แกนกลางหูทำให้เห็นเหมือนเป็นกะเป็นหลุมเป็นบ่อ
อืม
แล้วก็สีของสีของแกนกลางแกนหูนี่เข้ม กว่าแก้มกับปลายจมูก
อืม
นะแล้วก็อย่างที่เผาเจ้าแบงค์
อืม
อันนี้นี่ กลับมาดูที่ติ่งหู ที่ติ่งหูนี่ตอนนี้นี่ใครที่ ไอ้หมวยมันจะดูอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่รู้
<laughs> ใครใครใครที่เข้ามาหาเจ้าก๊อฟตอนนี้นี่เอ่อให้รีบเข้ามาเพราะว่าติ่งหูเจ้าก๊อฟขาวกว่าแกนกลางหู
ฮะ
อ่าการที่ติ่งหูขาวกว่านี่หมายถึงว่า สามารถ สามารถที่จะเชื่อมสัมพันธ์
เปลี่ยนได้ อ๋อเชื่อมสัมพันธ์ด้วย
เชื่อมสัมพันธ์กับใครก็ได้
เดี๋ยวโพสต์ไลน์ไว้
เดี๋ยวพูดอะไรใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวโพสต์ไลน์ไว้ใช่ไหมอ่าเชื่อมสัมพันธ์ก็ได้แล้วก็ปลายติ่งหูเนี่ยเจ้าก๊อฟเป็นคนไม่มีติ่งหู
อืม
เห็นไหม
ครับ
โหงวเฮ้งหูนี่เป็นคนไม่มีติ่งหูเลย การที่คนเราไม่มีติ่งหูเนี่ย มันฟ้องว่าเออใช้ชีวิตโลดโผนในยามวัยรุ่น
โลดโผน
แบบรุนแรง
รุนแรงด้วย
อ่าแล้วก็พอทุกวันนี้มันมันโหงวเฮ้งมันเปลี่ยนไปแล้ว มันเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าใครที่เป็นอย่างนี้สังเกตดูถ้าลูกหลานใครที่หูแบบนี้ พยายามให้ความสนใจเยอะๆเพราะว่าถ้าคบเพื่อนดีก็ดีเลยแต่ถ้าคบเพื่อนไม่ดีก็ไปเลยในช่วงอายุตั้งแต่สิบสอง
อืม เป็นโจรเลย
ถึงประมาณยี่สิบสอง
อืม อ๋อ
สิบปี
ครับ
อ่าคราวนี้สิ่งที่หายากอยู่บนโหงวเฮ้งอ่าเจ้ากั๊บที่เราไม่เคยได้บอกก็คือถุงใต้คาง
อ๋อ
ที่หลายๆคนเรียกเหนียง
เหนียง
ถุงนี้นี่อย่าไปฉีดแฟตฉีดอะไรนะเขาเรียก ฮะ แฟตนะ ทำให้ยุบและหายไป
อืม
คนเราจะเกิดจุดนี้ได้นี่เกิดมาจากที่ชีวิตหนึ่งมีครั้งเดียว
มีครั้งเดียวอาจารย์
มีครั้งเดียวถ้าถ้ามันหายก็คือมันจะไม่มาอีกเลยจริงๆชีวิตคนเราชีวิตหนึ่งมีครั้งเดียว
ว้าว อืม
การที่มีจุดนี้นี่มันหมายถึงว่ายามที่เราล้ม หรือยามที่เราเจอปัญหาอุปสรรคจะมีคนคอยช่วยเราอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้ามันหายไปเท่ากับว่าการเสริมในเรื่องนี้ก็
ไม่มี
จะไม่มีแล้ว
แล้วมันจะไม่กลับมาเหรออาจารย์
แล้วมันจะไม่กลับมา
อ๋อ
อ่ามันจะไม่กลับมายกเว้นเราไปการทำการปรับเปลี่ยนแก้ไขบ้าน
อืม
ให้เรื่องนี้เห็นผลชัดๆ
ครับ
แต่ก็ต้องสะสมสภาวะถึงสามปีสามเดือนสามวัน
โอ้โห
มันถึงจะกลับมานานนานอยู่
ครับ
คราวนี้เรากลับมาเรื่องที่หูอาจารย์บอกเรื่องความรักดีอาจารย์ไม่มีเคสเหรอ
อืม
คนเราเนี่ยให้ความสำคัญกับหน้า
ครับ
ผู้หญิง จะให้ความสำคัญกับหน้ามาก แต่ผู้หญิงหารู้ไหมว่าถ้าอยากความรักดีควรให้ความสำคัญกับหู
อืม
ถ้าหูขาวแล้วจะเป็นยังไง
ทาแป้งได้ไหมอาจารย์
ทาแป้งมันจะไม่ขาวจริงนะ
อ๋อไม่ขาวจริง
มันจะไม่ขาวจริงแต่ถ้าแป้งนั้นเป็นเป็นพวกครีมที่ฟอกผิวขาว
อ่าอ่า
ก็ดี
ช่วยช่วยได้ไหมอาจารย์ทางนั้นอ่ะ
นี่ไงกำลังจะบอกว่าใครที่ความรักไม่ดี ให้ล้างหู
อ๋อที่อาจารย์บอกไว้
อ่าให้สระเวลาเวลาอาบน้ำเนี่ยให้เอาสบู่ฟอกหูล้างหูทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งก่อนนอนเวลานอนนี่คือเช็ดหูให้แห้งอย่าให้หูเปียก
ให้หูขาว อืม
เพราะหูกับไตทำงานด้วยกันก็คือธาตุทองทำงานด้วยกันทองกับน้ำทำงานด้วยกันหูเปียกหูเราจะเย็น
อ๋อ อืม
พอหูเย็นเท่ากับหูซึมซับพลังงานหยินเยอะเกินไป
อืม ครับ
อ่าไม่ควรเพราะฉะนั้นนี่ควรจะเช็ดหูให้แห้ง
ครับ
แต่หาครีมปรับผิว ทาให้หูนิ่มๆแววๆ
ครับ ครับ
ทำอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด วันแค่นั้นเองนะ
อืม
เจ็ดถึงแปด วันแค่นั้นเอง
พอ
มันไม่ใช่ไม่พอมันจะเริ่มกลับมาดีและความรักก็จะดี
อ๋อ มันจะเริ่มเปลี่ยนไปเองเนี่ยอาจารย์
มันจะเริ่มเปลี่ยนแล้วก็ความรักก็จะดีในการแก้ไขหูเนี่ยให้กลับไปดูในรายการต้นชั่วโมงว่าเรา
อืม
แนะนำการเสริมห้องน้ำยังไง
อืมอืม
เพราะถ้าหูเราขาวได้ดีได้ก็เกิดมาจากห้องน้ำต้องดีด้วย
อืม
ในในรายการเนี่ยเราบอกถึงเรื่องการแก้ไขห้องน้ำไว้ที่จะส่งผลเข้าหาหู
ครับ ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นใครที่อยากความรักดีไปเวลาอาบน้ำควรจะล้างหู
ทำความสะอาดอ่า
อ่าอยู่ตลอดเวลาส่วนคนบางคนเนี่ยเหมือนเจ้าก๊อฟเนี่ยเห็นเห็นชัดเลย
อืม
ถ้าซูมนี่จะเห็นชัด เจ้าก๊อฟนี่มี
อย่าซุบเยอะอาจารย์
มีขนขาวในหู เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักเนี่ย มักจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่ตลอดเวลา
เออใช่เลยจ้ะ
อ่ามีปัญหาอุปสรรคตลอดเวลาเพราะฉะนั้น ควรจะต้องเมื่อไหร่ที่มันขึ้นมาควรจะต้องเอาออก
อ๋อ
ควรจะต้องเอาออกไปเลยไม่ต้องให้มีอย่าให้ฟ้อง
ครับ
อ่านั่นแหละอันนี้ก็ชัดเจนเผาแล้วทั้งคู่โดยสวัสดิภาพ
ครับยังไงเดี๋ยวตัดไปหาอาจารย์อีกที
คน อ่ากลับไปดูในรายการต่อ
ครับผม